เคยได้ยินชื่อเทศกาล Fyre Festival ไหมครับ เป็นเทศกาลเพลงที่ใหญ่ที่สุดแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับ จัดโดยบิลลี่แม็กฟาร์แลนด์นะครับ เทศกาลนี้นะครับก็คือจะเชิญนักดนตรีนักร้องดังๆนะครับ แล้วก็คนที่รวยๆเท่านั้นถึงจะมาร่วมปาร์ตี้นี้ได้ ก็จะมีเรือยอชต์ส่วนตัวให้นะครับ มีเครื่องบินส่วนตัวให้ที่พักสุดหรู แล้วก็มีพ่อครัวแบบเชฟระดับแบบ ห้า ดาวเนี่ยมาปรุงอาหารให้ สาม มื้อนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยคนเนี่ยที่เดินทางกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราเนี่ยก็ต้องมานอนเต็นท์นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตก็ไม่สามารถจะจัดได้เพราะว่านักดนตรีไม่มีใครมาเลยแม็กฟาร์แลนด์เองก็เหมือนกับถูกดำเนินคดีนะครับ จำคุก ยี่สิบ ปีทอดข้อหาฉ้อโกงนะครับ คือช่วงหลังๆนี่คือละเลงเงินเยอะแล้วก็โกหกเยอะมากนะครับ เพื่อเพื่อหลอกให้คนจ่ายเงินนะครับ เขาจะต้องไปใช้หนี้นั่นเอง ทีนี้ไอไอแบบเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ มันมีโปรเจกต์นะครับของบริษัทชื่อว่า agia International นะครับ agia นะครับไม่ใช่ e Gear เขาก็โปรเจกต์แบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าอันนั้นเป็น festival นะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นชุมชน เป็น Luxury Community นะครับสำหรับเศรษฐีคริปโต โดยคนที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ต้องซื้อ ticket หรือซื้อโฉนด ซึ่งโฉนดของเขาเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ NFT นั่นเอง ใครถือครอง NFT นะครับ ก็สามารถจะมาอยู่ในชุมชนนี้ได้ ซึ่งเขามีแค่ หกสิบ unit เท่านั้นนะครับ เขาบอกว่าชุมชนนี้จะช่วยสร้างงานนะครับ ให้คนระหว่างก่อสร้างนี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง หลังจากก่อสร้างเสร็จเนี่ย ก็จะมีคนที่ทำงานเป็น service เป็น front อะไรพวกนี้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็นชุมชนของเศรษฐีคริปโตจริงๆนะครับ บนเกาะ bahamas ก็ถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับเศรษฐีคริปโตนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะฮะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าโปรเจกต์นี้มันจะล่มเหมือน Fyre Festival ไหม ที่ bahamas เนี่ยก็มีเขายินดีต้อนรับพวกโปรเจกต์เกี่ยวกับคริปโตเยอะมากนะครับ อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ ของ Sam Bankman-Fried เนี่ยก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ bahamas นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจคอนเทนต์ดีๆ ลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ เร็วๆนี้เราจะมี Bootcamp นะครับ สนใจทักแอดไลน์เราได้นะครับ ไลน์ โอ เอ นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ